พวกนี้มันกลัวว่าเป็นกล้องแน่เลยนะ
ไอ้ที่จอยรามานะ
อืม เป็นกล้อง
ไอ้หาเนี่ยมันกลัวผมจนขี้ขึ้นสมองอ่ะ คนที่อะไรแม่งขี้ขลาดชิบหาย
For the clan. For the clan. For freedom. For the wolf. For freedom. For the wolf. For the clan.
I follow. For the wolf. Lead the way. For the wolf.
For freedom.
I am wolf. For the clan. The wolf remembers. I follow.
For the wolf.
แหลกอะไรวะ ก็ไม่น่าแหลกนี่ปิง
ใช่เป็นน้อยๆอะไร ปลาไอแดง <laughs> ไอแดงขึ้น ไอแดงไอแดงขึ้น
Lead the way. For the wolf. For the clan. Lead the way. I follow. I am wolf. For the wolf. The wolf remembers. For the clan. Lead the way. I am wolf.
For freedom. Wolf's vengeance. For the pack.
The wolf remembers. For the clan. For the wolf. The wolf remembers.
Defend.
For the clan. The wolf remembers.
This too hard.
The tree sustain me.
For the pack.
For the clan. For the pack.
Lead the way. The wolf remembers.
For freedom. For the wolf.
I follow.
มาแล้วน้องอ้น
ใจเขา
ใจเราเนี่ยแหละ
For the clan.
มาแล้วน้องอ้นลูกผู้ชายพันธุ์ดี
You're short of rice.
แต่มันจะไหวว่างานนี้
เยอะจังวะ
On the trail.
The wolf remembers. I follow. I hunt.
Get them.
Lead the way.
Let's go. Let's hunt.
ข้างบนแตกเหรอ
คิดว่าเคลียร์ได้ไหม
ขึ้นไปไปเลย
Let's go.
ไม่ไปใส่บน
เรา
บ้านมันไม่ได้เหรอ
มีหมาเนี่ย เราเคลียร์ได้ไหมใส่เลยดีกว่านะ
แต่มันเบลเลอร์เยอะนะมันเบลเลอร์เยอะนะเรามีเดอะแพ็ค
ได้นะพี่
เบลเลอร์มันเยอะอยู่เนาะ
ให้เบาเลยเยอะ
โรนินมันปะหรือว่าโรนินเรา
โรนินมัน
ถอยถอยดีกว่า
Let's hunt. Done. For the clan. For freedom.
ไม่น่าไหวแล้วพี่ทรงไม่ดี
อืมเอาเรื่องอยู่แล้วนะตอนนั้น
รวมร่างเลยเนาะอ้นใช่ไหม
เออ คนล่างไปเลยพี่
โอเค
ทำไมเทรดแพ้อะมันมาเยอะกว่า
ได้ไปเลย
มันเทรดยัด บาวเลอร์มาไง
อ๋อไม่อยาก
ใช่
เทรดใจบอลเลย โอเคไอทาวเวอร์ go for long game
โอเค
<laughs>
Attack.
ลองเกมมันก็เป็นหมาดิ No need we win แหละ ลองเกมมันก็แตกอยู่ ปะ
The wolf remembers.
อาจจะลอนเล่นเลดเกมไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เอาพูดไปไม่ได้หรอก
For the clan.
มันหลอกเราหรือเปล่าวะเลดเกม กูไม่หยุดสแปมนะเว้ย
อืม เออต้องโอนควายมาเลย โลนิน
โอ้พี่
เดี๋ยวก่อน
มีสองอย่างไหม
ขอฟื้นตัวก่อน
ยังไม่มีอะไรเลย
ไม่เป็นไรน้องอ้น
ความไปก่อนน้องอ้น
ธรรมดาครับ
For the clan.
รู้มืออยู่ สไตล์ไทย
อืมเรารู้มือกันอยู่ครับ
ใช่
I follow.
สไตล์ไทยเราต้นเกมมันต้องแบบนี้แหละน้องอ้นไม่ได้ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้หรอกน้องอ้น
<laughs>
<laughs>
น้องอ้นครับเรารู้มือกันอยู่
น้องอ้นหน้าแม่ง กูฟังคำนี้มึงมา2 วันแล้วน้องอ้นบอก
อืม เอาใหญ่เลยนะพี่ป๊อกอ่ะน้องอ้นบอก
For the clan. Let's go.
น้องอ้นน้องอ้นน้องอ้นขึ้นเลโคได้นะ
โอ้พี่ข้าวยังบ่มีแล้ว
Lead the way.
ข้าวบนเหลือแล้วใช่ไหม ถ้าได้เนโคมาก็เอาเรื่องอยู่นะ
ใช่
แบบรักไก่เลยน้องอ้น ถึงเราไม่มีเนโคเราก็ยังมีโรนินใช้อยู่นะ
รักไกด์เขาเหรอ
อืมรักไก่เขาเนี่ย พี่บ๊อกเลิกสแปมปุ๊บเก็บข้าวให้น้องอ้นก็ได้ ได้หมดอ่ะถ้าจะบูนน้องอ้นนะ เพื่อเนโค
เอากูจะเอาไฟมึงอะ ขอเถอะเฟลลิ่งขอเถอะ
Let's hunt.
ป้อมจะตั้งเหรอ จะตั้งป้อมเหรอพี่ ไม่ต้องก็ได้มั้ง เล่น skill ดีกว่า
For freedom.
รักดาดีกว่า
อะไรนะ
For the clan.
ดาตันอ่ะ
ใช่ You are the best สัปดาห์กันนะ
For the wolf.
หรือเบสเขาเหรอ
The best เล่าเลย
มันมาหลอกเราว่าลองเกมเนี่ย
เออมันหลอก มันหลอกจริงหรือมันหลอกเล่นอ่ะ
For freedom.
กิ้งแหละ
ถ้าสมมติว่าเรามีไมโครไฟใหญ่เราจะได้เปรียบ
I am wolf.
เหมือนเรามีแบบ กองทัพอีกกองทัพหนึ่งอ่ะ ผีน้อยๆของเรา
น้อยๆกับเจียวน้อยๆของเราอ่ะ
ใช่ หน้าเกย์
<laughs>
For the wolf.
นะหน้าเกย์อะไรล่ะแบ้ สวยนะ เอาหมัดเขียวไหมกล้อง
มันจะมีคีย์ป่ะเหรอ
ไม่เอามาต่อยม้า
<laughs>
กล้องบอกเขียวพ่อเขียวแม่มา
เออ ต่อยทำไม
มาต่อยม้าก็บอกมาต่อยพ่อต่อยแม่มึงอะกล้องบอก มาแล้ว
On the trail. On the scent.
สวยนะเก
On the scent. Sick 'em. Uh-huh. Let's go.
บอลเลอร์เราก็เยอะอยู่นะระวังม้าตายนะพี่
เอาดิ
I follow.
สวยนักเลง
I am.
เจ็บไม่เจ็บเอาดิ
เออน้องอ้นเข้าสวยอยู่ช็อตนี้ skill มายังพี่ ถ้ามี skill นี่เฟี้ยวเลยนะ
เดี๋ยว
ยืนนิ่งสู้ไปก่อนสักดา
มาแล้วสกิล
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
วัด
ตัน สวยยืนนิ่งไว้ได้ทีนึง หมดดีนักเลง
โดนใครบ้างวะกล้อง
โดนอยู่อ่าหมดมันหมดแล้วนะ
Let's go!
ม้าไป
ทำดาใส่ skill อีกตัวนึงพี่
On the trail.
มาฟรีนะอ้น
ม้าไปน้องอ้น
I follow.
อย่าลืมม้าฟรีนะ อัพจับไกลไหมพี่หรือว่าจะเล่นเลือดบอลเลอร์ ไม่ต้องผมว่าไม่คุ้มนะเล่นอัพเลือดนะ
หืม
เรามีแค่สามตัวเอง เราไม่ได้เล่นลูกตุ้มนี่ อืม
Lead the way.
ไปเวจับไกลหรือรอขึ้นคีป
I
ไปอาบน้ำดิ
ก็ได้อะ
Let's
ฮะ
หืม
ลากไอ้ชงไปอาบน้ำดิ
อ๋อ
หลับแม่งไม่อาบน้ำแล้วนะ
อืม
เรียกเอาน้องอ้นใส่ไหนก่อน
บนดิพี่
ข้างบนไหมจ๊ะ
บนมันไม่มี
ต้องมีไฟทั้งหน่อย
อ่า
Ready to swing.
เรามีตังค์หน่อยมันเจ๊งนี่
On the trail.
ไม่มีไฟนะพี่ป๊อก
หืม
เสี่ยงนะ
แป๊บนึง
แต่ได้อยู่ใช่ไหม เออชนะขึ้นก็ไม่ได้อะไรมากหรอก เรียบร้อย
ก็ให้มันวิ่งเข้ามา
เดี๋ยว จบนี้ปุ๊บพังครับมาแล้วพี่พังนี้เสร็จพังมันต่อ พันมันมีกี่หลังน่าจะหลังเดียวนะผมว่า พัดมันอยู่ข้างบนปะ
I am.
มีไหม
เดี๋ยวสเกลก่อน
ข้างบน ไม่ตรงขวาด้านขวาฮัทใครน้องอ้นปะ
เนี่ย
เอ้ยข้าวเยอะพี่ป๊อกข้าวเยอะ ไปคีบได้อยู่ เบอร์เซิร์กอยู่นะ เคลียร์เบอร์เซิร์กหน่อย
Let's go break some new friends.
ฟังฮัทมันเสร็จก็ไปล่างต่อพี่
For the clan. For
อ้าว
เอ้า
มันมาสวนมากล้อง
โดนลักไก่
Lead the way.
ไม่ได้แล้วนะเนี่ยตรงเนี้ย
ไหวไหมท่านขุน
ไหวไม่ไหวต้องถอยก่อน เอาน้องอ้นมาแล้วน้องอ้นมาแล้ว
น้องอ้นน้องอ้นมีฮิวไหม
ไม่มีไม่มี
On the scent. Get them.
For the wolf.
มันเผลอมาลักไก่อะดิ
มาแล้ว ทำตัวตันเพิ่มแล้วก็ตัวเผา
For the pack.
The wolf remembers. We will win.
Hammer time!
มันข้าวหมดเหรอวะ
For the wolf.
I will club you.
ทีนี้แหละมึงโดนลองทูตแน่ สองอย่างพอดีเลย
ไอสัตว์เลดเกมใช่ไหม
อืมเดี๋ยวกูจัดให้ไอ้ขี้กระเติง
For the clan. The wolf remembers. I am wolf.
โอเค
Let's go.
อ้าวอยู่นี้นี่หว่า
Uh-huh. I'm fighting.
The wolf remembers.
For freedom. I'm ready. Come on. Yeah, let's go. Cook 'em. No fire. Move it. Come on. Get a move on.
เกิดได้อย่างเนาะ
Catch.
เราเผาอะ
Let's
อ้ายหลุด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 
อืม ไป
On the scent.
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
อืมไม่เจ็บไม่เจ็บ
Let's.
บอลเลอร์กันดีด
Uh-huh. On the trail. Let's go. On the trail.
เออดีดสองทีด้วยนะ
On the scent.
โนมาสนับสนุนฮิวหน่อยครับ
Uh-huh. On the trail. Uh-huh. Let's go. On the trail.
ตัวหลุดนิดหน่อย โทษทีน้องเอิญพอดีเพลินไปหน่อย
มันเล่นเบอร์เซิร์ก
Let's go.
ม้ามันค่อนข้างเยอะ
Let's go break some new friends.
พอเดี๋ยวพี่เลิกเผาซะ ไม่ต้องเผาแล้วมั้ง เดี๋ยวมันมาลักไก่ดีดอีกนะ
And ready. Get a move on.
Let's go.
น้องอ้นไปเวไหนเนี่ยน้องอ้นเนโคปะ
ใช่ใช่
สวย อย่าลืมตั้งเลขทีมนะพี่
มาแล้วที่
อ่า โหงานเขาดีจริงว่ะคนนี้ ตันสองโอเค ต่อยบอสก็ครับแค่นี้ก็ได้แล้ว เรามีจับไก่ด้วยใช่ไหมเดี๋ยวแหละ
Move it.
For the clan.
พี่ปอคำหน้า
เกมใช่ หืม
ไม่เป็นไรตัวคำหน้ามัน
อะไรนะน้องอ้น
อ๋อ
ตัวคำหน้ามันหน่อยพี่
คำหน้าให้อ้นหน่อย
ครับหน้าเดิน
ได้
คำหน้าหน่อย
มันเล่นจะคำให้
เราจะได้ตั้งป้อมตรงนี้ได้ ยึดไว้ก่อนเลย อย่าลืมเล่นบาริต้าบัฟด้วยพี่ทำบาริต้าบัฟมันหน่อย สักตัวสองตัวแต่ตัวหนึ่งก็โอเคแล้ว เอาไปยิงบัฟอย่างเดียว
อ้าวมันยิงเราอ่ะน้องอ้น
The wolf remembers.
กดน้ำเลยไหม
เดี๋ยวมันเจอเรายิ่งกว่านี้อีก เราแต่เราไปฟังข้างบนได้นะ
พี่บอกเอาตัวอะไรไปแทงป้อมได้พี่มันจะเผาให้
ตัว
Heart to fist. Yes. Fist to heart. Hot on the trail.
รถ
แทงแทงแทงให้น้องอ้น
จะนักเลง เราถึงมันผมหมายถึงมันหลุดไปไกลไง
Yes. Done. Yes.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณนิโก
ต้องเข้ามาดู
แยกกำลังซัดกันเลยนะเนี่ย
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับเข้ามาถึงก็กำลังซัดกันนัวเนียเลย
ใช่เป็นไงมาไงครับเนี่ย
Let's go.
กำลังใส่กับ อาเซรอนกับเฟอร์รี่
มาพี่น้องอ้นมา
ทาวเวอร์ มีเงินมีเนโค
I follow.
ตอนโน้นเอาเนโคตีเบอร์เซิร์กได้นะตีแรงอยู่นะเมื่อกี้ เอาไปซัดกับเบอร์เซิร์กได้เลย นั่นแหละ
มาฟรีน้องอ้นมาฟรี
เพื่อเบอร์เซิร์ก สนับสนุนนะครับ ระวังลองทูธนะพี่ป๊อกลองทูธเจ็บลองทูธเจ็บ ลองทูธเจ็บ สวย โอเค
All right.
ยอมยัง
Very well. All right.
เอายังอ่ะ สวยครับนักเลง
Right. I know. I get it.
อ้าว
ยอมแล้วละตานี่ยอมแล้ว
แหลกเฉย คิงอาเซรอน
No problem.
Lead the way.
ทำไมจะไหววะงานนี้ ตายเป็นเบื่อ ถ้าจะเล่นทำสามเล่นได้เนี่ยเดี๋ยวให้ฟิลลิ่งมาเรียกรันดาวมาให้แล้วก็ให้พี่เนโกะมาเล่น เป็นสามสามได้เลย
I follow.
พี่บอกว่าไงได้เล่นเลยนะ ไม่พี่ป๊อกปิดอีกแล้วเหรอ
ครับไมค์มันปิดเองครับต้อง
Earth abides.
สวยมากเลย
เขาไม่มีคีปนี่หว่า
ไม่มีน้องอ้น
อืม ไม่รู้ว่ามันทำอะไรก็ไม่รู้
เทรดเยอะจัด
เป็นไงแล้วบอกเล่น late game ไอ้พวกนี้มัน late เหลี่ยม
แต่เราเลทจริง
late เหลี่ยมกับเขาอะน้องอ้น
The wolf remembers.
แต่มันจะไหวละงานนี้ตายเป็นเบื่อ
น้ำเงินนี่เล่นเหมือนคนเล่นแพทเก่าอะ
คิงอาเซรอน
แสดงว่ายังไม่รู้เมตาใหม่
อ่าเอ้ย
ไอ้เรียบร้อยโอ้ลองทุบไปแล้ว
เออไม่ได้นะไอ้พวกเนี้ยฟิลิปปินส์เนี่ย
I hear the trees call.
อย่างจะหนี้ไปสร้างป้อมข้างบนอีกเนาะ
เพราะระบบสูงต่ำมันเพิ่ม damage
ใช่
25ไม่ได้50เหมือนเมื่อก่อน
ก็แรงโคตรเลย จะแรงแบบเบิ่มๆอ่ะ
I am wolf.
ก็ยังไม่ยอมอีกแล้ว
Very well. I'm on the trail. For the wolf. For the clan.
โอ้ยสีฟ้ามันกากตาย
แรงจริง
จำชื่อได้เลยเซลฟิงเวส
<laughs> เชียร์เล่นนี่
เล่นอ่อนยังไงก็อ่อนอย่างนั้น
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาดีขึ้นแล้วกันเนี่ยก็
จริงเหรอ
Lead the way.
เขาดีขึ้นแล้วนะ
แต่ ดีขึ้นมามันบางครั้งมันก็ยัง กันอยู่นะกล้องบางครั้งมันก็ยังมึนๆอยู่
ใช่ ก็ดูตอนนั้นดิ
เออถ้ามันทำคาบุกิมาจบตอนนั้นอะ
เกม
อยู่กับกล้องไหมว่าวันนั้น
ใช่
เกมโลตัสใส่มันอะ
ก็ดูตอนนั้น
สู้กับโลตัสทำแต่ธนูคาบุกิไม่ทำ
เกมไหน